สวัสดีฮะวันนี้พามาดูเครื่องปะยางครับ อันนี้เขาใช้สำหรับปะยาง รถ10ล้อรถไถ พวกรถไถแทรกเตอร์นะ แล้วก็พวกรถไถเดินตามนะฮะเป็นเครื่องปะที่ใช้สำหรับปะยางในไม่ว่าจะเป็นปะยางในหรือเปลี่ยนจุ๊บยางในจุ๊บยางในที่มันขาดนะครับโดยเฉพาะรถ10ล้อหรือว่าพวกรถไถเนี่ย รถไถแทรกเตอร์นะ รถพวกนี้เนี่ย ยางในราคามันสูงยางใหม่ถ้าหาก หัวจุ๊บมันขาดเนี่ยซื้อใหม่เนี่ยราคาเอาเรื่องเหมือนกันส่วนมากเขาจะนิยมถ้าหากยางมันไม่เหี่ยงจริงๆเนี่ยเขาจะนิยมปะกันนะปะแล้วก็เปลี่ยนหัวจุ๊บใหม่ เขาก็จะใช้เครื่องตัวนี้ในการปะครับ ราคาไม่แพงครับเพื่อนๆเนื้อวัสดุของมัน เริ่มจากฐานโครงสร้างนะฮะฐานโครงสร้างเนี่ยเหล็กโคตรหนานะฮะเหล็กโคตรหนาคือแข็งโป๊กเลยเหล็กนะสำหรับตัวโครงสร้างเหล็กไอตัวสีแดงๆนี่ครับเพื่อนๆในส่วนของ เตาปะนะฮะแผ่นทำความร้อนเนี่ยที่เขาให้มามันมีปรับระดับได้อันนี้ temp นะเขียนว่า temp เนี่ยแปลว่าอุณหภูมิ มันก็จะมีเลือกตั้งแต่150 200แล้วก็250องศาเซลเซียส จะเป็นเซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์อันนี้ไม่ทราบนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนกำกับไว้ให้แต่ส่วนมากแล้วในประเทศไทยของเรานะจะเป็นองศา เซลเซียสนะฮะ150 200 แล้วก็250ฐานเตาปะเนี่ย มันจะมีแผ่นอลูมิเนียมมาให้เรานะฮะ มีอยู่3แผ่นด้วยกันแผ่นแรกเนี่ยจะเป็นแผ่นแบนแผ่นแบนแบบนี้เลย เนี่ยมันจะแบนแบบนี้เลยเนี่ยฮะ จะเป็นแบนแบบนี้แผ่นแบนแบบนี้เขาใช้สำหรับปะยางในที่มันรั่วนะฮะยางในที่มันรั่ว เขาก็จะเอามา ใส่ตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็กดขึ้นนะตัวนี้ก็จะดันขึ้นนะครับส่วนในตัวนี้เนี่ย ใช้สำหรับปะยาง ปะยางที่มันรั่วตามแผลทั่วไป ต่อไปมันก็จะมีบล็อก อันนี้เนี่ยเป็นบล็อกสำหรับเปลี่ยนหัวจุ๊บนะฮะไม่ว่าจะเป็นหัวจุ๊บรถไถเดินตามหัวจุ๊บรถ10ล้อหรือว่าหัวจุ๊บรถ แทรกเตอร์นะฮะเขาก็จะใช้2ตัวนี้ก็เลือกเอาตามขนาดนะส่วนอันนี้เป็นแผ่นยางนะฮะเอาไว้รองสำหรับ ตัวนี้นะฮะเอาไว้รองถ้าหากเราอยากจะเสริม ยางกลมๆเนี่ยเข้าไปปุ๊บเราก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะฮะอยู่ฝั่งยางแผ่นยางตัวนี้เขาก็เสริมมาให้เรียบร้อยแล้วแต่ส่วนมากไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะจะได้ใช้2ตัวนี้ แล้วก็แผ่นตัวนี้นะฮะ ส่วน ตัว ระบบนี้นะฮะเป็นระบบ pneumatic นะฮะมันจะมีอยู่2ระบบก็คือระบบไฮดรอลิกและ pneumatic ตัวนี้เขาใช้ลมมันจะเป็น pneumatic ใช้ลมนะฮะ ตัวอุปกรณ์วัสดุเนี่ย ให้มาอย่างดีเลยครับเพื่อนๆเนื้อวัสดุได้มาอย่างดีเลย ตัวนี้ก็เป็นฐานรองนะฮะฐานรองยางใน ก็ให้มาอย่างดีนะฮะ สุดยอดสุดยอด ส่วนในตัวนี้ก็เป็นคันโยกนะฮะในการปรับให้ไอตัวนี้นะนี่ ปรับให้ตัวนี้ยกขึ้นยกลงเนี่ยเขาก็จะใช้คันโยกตัวนี้สีดำๆมันเป็นคันโยก มันหุ้มด้วยยางนะข้างในมันจะเป็นเหล็กหรืออลูมิเนียมนี่แหละ น่าจะเป็นเหล็กนะฮะอยู่ข้างในของมันนะฮะมันมีตัวสีขาวๆเนี่ยอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นเหล็กนะอยู่ด้านใน หุ้มด้วยยางนะฮะเพื่อนๆ หุ้มด้วยยางก็ถือว่าดีนะดีส่วนในตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมนะฮะเป็นวาล์วปิดเปิดลม วาล์วปิดเปิดลมเป็นอลูมิเนียม ก็ ถือว่าใช้ได้นะฮะเอาเรื่องอยู่นะฮะใช้ได้ดีเหมือนกัน ต่อไปนะฮะก็จะมีปุ่มสวิตช์นะปุ่มสวิตช์ตัวนี้กดเพื่อที่จะทำงานนะครับ เวลาเราเสียบปลั๊กเสียบลมเรียบร้อยตั้งอันนี้เรียบร้อยปุ๊บแล้วก็ดันให้คันโยกนะฮะหนีบยางเรียบร้อย ก็จะมากดปุ่มสวิตช์ตรงนี้ กดปุ๊บ หลอดไฟสีแดงมันจะติดตอนที่เรายังไม่กดเนี่ยหลอดไฟสีแดงยังไม่ติดนะพอเรากดปุ๊บไฟสีแดงจะติดพอมันติดเสร็จปุ๊บก็รอให้ไอ้ตัวนี้ทำอุณหภูมิถึงอุณหภูมิที่มันกำหนดไว้ เมื่อมาทำงานถึงอุณหภูมิที่กำหนด ตัว สวิตช์ตัดนะฮะมันก็จะตัด ทำงานหลอดไฟก็จะดับลงหลังจากนั้น เราก็รอนะฮะรอ เริ่มตั้งแต่ ที่เรากดเลยเรากดไปปุ๊บ แล้วไฟสีแดงมันขึ้นเด้งขึ้นมาเนี่ยเราต้องเริ่มจับเวลาเลย นะฮะในการปะแต่ละครั้งจะอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีแต่ถ้าเป็นยางรถไถ หรือยางพวกรถ10ล้ออย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณเนี้ยมาตรฐานเลย10 ถึง 15อย่างมากก็20 นาทีอยู่ประมาณนี้แนะนำว่าให้เริ่มจับเวลาตั้งแต่เรากดสวิตช์ตัวนี้ทันทีเลยนะ เริ่มตั้งแต่เวลานี้เลยเรากดปุ๊บเนี่ยจับเวลาทันทีนะฮะประมาณ15 ถึง 20 นาทีถ้าเป็นยางรถไถ ถ้าหากมันก็ขึ้นอยู่กับยางหนายางบางด้วยนะก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะถ้าหากยางบางก็อยู่ที่10 ถึง 15 นาทีถ้าหากยางหนาก็15 ถึง 20 นาทีอยู่ประมาณนี้ หลอดไฟเนี่ยมันจะตัดเองโดยอัตโนมัตินะ คือการที่ เรากดสวิตช์แล้วไฟมันติดแล้ว สักพักหนึ่งเนี่ยไม่ถึง 4-5 นาทีเนี่ย 4-5 นาทีหลอดไฟเนี่ยมันจะดับเองเลยเพราะไอ้ตัวนี้เนี่ย พอมันทำงานถึงอุณหภูมิที่มันกำหนดเนี่ยมันจะมีสวิตช์ตัดให้อันนี้คือถือว่าดีเลยนะฮะถ้าหากมันไม่มีสวิตช์ ถ้าหากมันไม่มีสวิตช์ตัดให้เนี่ย ตัวอุณหภูมิเนี่ย มันจะทำงานตลอดเวลาพอทำงานตลอดเวลาปุ๊บมันจะเกิดความร้อนสูงมาก สูงจนทำให้ยางเนี่ยมันละลายนะฮะสูงจนทำให้ยางมันละลายแต่ไอ้ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือ พอมันทำงานถึงอุณหภูมิที่เรากำหนดเนี่ยเราตั้งไว้เนี่ย150องศา200องศาหรือ250องศาเนี่ย พอถึงอุณหภูมิ กำหนดปุ๊บหลอดไฟมันจะตัดทันทีและดับนะฮะ ตัวตัดมันก็จะตัดไฟและหลอดไฟมันก็จะดับเนี่ยฮะอันนี้คือข้อดีของมันเลยคือเราไม่ต้องพะวงว่าถ้าหากเราลืมอย่างเงี้ยเราปะไว้เราไปทำงานอื่นๆเนี่ย นะฮะเราไปทำงานอื่นแล้วหลงลืมมาเช็คไอ้ตัวนี้นะฮะ มันก็จะ ตัดให้เราอัตโนมัติแล้วไอ้ตัวอุณหภูมิเนี่ยมันก็จะค่อยๆเย็นลงเรื่อยๆนะฮะก็มีประมาณนี้นะจ๊ะ ทุกอย่างเนี่ยดีหมดนะฮะ สายยางไอ้พวกนี้นะสายลมเนี่ยเราต้องไปซื้อเพิ่มเองนะที่เขาให้มาก็มีแค่นี้เนี่ย อุปกรณ์นะฮะมีแค่นี้ โดยวัสดุโดยรวมถือว่าดีนะครับแต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งที่ผมถือว่า มันไม่ดีนะฮะข้อเสียอย่างเดียวเลยนะครับอย่างเดียวจุดเล็กๆน้อยๆมากครับเพื่อนๆก็คือไอตัวข้อต่อสายลมตรงนี้ ข้อต่อสายลมตรงนี้เนี่ยเขาให้มาเป็นแบบพลาสติกนะครับเขาให้มาเป็นแบบพลาสติกซึ่งพลาสติกเนี่ย มันไม่มีความคงทนนะฮะ เราใช้งานไปเนี่ยสมมุติถึงแม้เราจะใส่สายลมเข้าไปดีๆก็ตามเนี่ยใช้งานไปได้ไม่กี่วันไอ้ตัวนี้มันก็จะหัก หรือบางคนเนี่ยใส่สายลมนะมันเข้าฝืดๆเข้ายากๆเนี่ยดันเข้าไปเนี่ย ก็ทำให้ไอ้ตัวนี้หักได้นะฮะเพราะมันดันเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็มีการ เขาเรียกว่าไง การบิดนะฮะพอบิดตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ไอ้ตัวนี้มันหักซึ่งมันเปราะมากไอ้ตัวสายลมตรงนี้ไอ้ตัวข้อต่อนะฮะเสียบสายลมตรงนี้เนี่ยแต่ไม่เป็นไรฮะ ผมต้องบอกว่าข้อเสียของมันมีตัวเดียวนี้จริงๆนะครับเพื่อนๆมีตัวเดียวนี้จริงๆไม่เป็นไรเราไปหาซื้อใหม่ได้ครับผมไปซื้อมาเนี่ยฮะ ตัวไม่ถึง100นะฮะผมซื้อมา60 บาทไอ้ตัวเนี้ย อันนี้เป็นข้อต่อทองเหลืองซึ่งมันจะ มีความแข็งแรงและทนทานกว่าตัวพลาสติกนะฮะเราก็ให้ไปใส่ นะไปซื้อมาแล้วก็มาใส่แทนในตัวนี้ ทีนี้เนี่ย ใช้ไปยาวๆเลยครับเพื่อนๆไม่มีรั่วไม่มีหักนะฮะตัวนี้ใช้จนคุ้มค่าแน่นอน โดยรวมสรุปนะฮะ สุดท้ายแล้วนะฮะถือว่าโอเคนะครับใช้สำหรับงานปะยางรถไถ ปะยางรถไถรถ10 ล้อนะฮะที่ยางในมันเนี่ยมีราคาแพงราคาสูง จะเปลี่ยนแต่ละที ถ้าหากแผลมันนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันไม่คุ้มนะฮะมันไม่คุ้มถ้ายางในมันไม่แตกไม่เหียงจริงๆเนี่ย เขาจะไม่เปลี่ยนนะฮะส่วนมากเขาจะปะมันจะคุ้มกว่ากันนะครับสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะใต้คลิป กดเข้าไปเลยนะกดลิงก์เข้าไปสั่งซื้อได้เลยทางร้านเนี่ยจะส่งรวดเร็วนะฮะทางร้านจะส่งรวดเร็ว เขาก็ แพ็คมาให้อย่างดีนะฮะเพื่อนๆเขาก็แพ็คมาให้อย่างดีอันนี้คือรีวิวตามความเป็นจริงเลยนะได้มา เตาปะเนี่ย มันก็ไม่มีรอยแตกรอยบุบอะไรนะฮะก็มีประมาณนี้ส่วนใครที่สั่งไปแล้วได้รอยแตกรอยบุบมันอาจจะเป็นที่ขนส่งนะขนส่งแต่ละพื้นที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะเพื่อนๆขนส่งแต่ละจังหวัดเนี่ยบางพื้นที่เขาก็โยนทิ้งขว้างไปแต่บางพื้นที่เขาก็จะส่งดีนะฮะตัววัสดุของเราก็ไม่ได้รับความเสียหายเนี่ยของผมเนี่ยได้มาในสภาพที่สมบูรณ์ 100% นะฮะเพียงแค่ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเปราะเฉยๆข้อเสียของมันมีข้อเดียวนี่แหละเพื่อนๆส่วนที่เหลือเนี่ยใช้งานได้ดีฮะเพื่อนๆเต็ม 100% แล้วก็ดีหน่อยที่ขนส่งทางนี้นะฮะเขาจัดส่งดีนะฮะไม่มีรอยแตกรอยบุบอะไรก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ผมใช้งานมายังไม่ถึง2 อาทิตย์นะ ตัวข้อต่อนี้มันหักแล้วเป็นพลาสติกก็เปลี่ยนในตัวนี้เนี่ยใช้ยาวแน่นอนสวัสดีครับ